โอ้รถขายตะกากะตา เราไปใส่เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เอาไปใส่เนาะพ่อใหญ่ อันกะตานี่เอาไปใส่ครับเนี่ย เอาไปใส่ก็ เอาเอาเอาไปใส่ครับกะตาเนี่ย เอาไปส่งบ่ พ่อใหญ่สานเองเลยบ่ โอ้เอาไปส่งนี่หน่วยละจักบาทพ่อใหญ่ คู่ละร้อยห้าสิบบ่ โอ้สานอยู่บ้านไหนครับเนี่ย อ๋อหนองไผ่เนาะ เอาไปส่งใส่เหรอพ่อใหญ่ อ๋อโอเคโอเคครับพ่อใหญ่ครับไปครับ ครับครับ โอ้เอาไปส่งคู่ละร้อยห้าสิบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ว่า คนสานกะตาบ้านเฮาเอิ้นกะตานะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมเห็นพ่อใหญ่อยู่เส้นถนน ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับหรือว่า อ่าถนนสองสองหกนะครับเพิ่นเอากะตาไปส่งนะครับ กะตาภาษาอีสานเฮานี่แหละครับเพิ่นสานเองแล้วก็เอาไปส่งครับ อ่ะถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งครับเห็นเพิ่นอยู่ เอ้ย ข้างๆถนนนี่แหละครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ